ทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในคลิปแบ่งปลาแบบสั้นๆนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปลาที่ถ่ายแต่ละตัวเนี่ยเป็นปลากัดสวยงามนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้นำมากัดกันแล้วเขาเลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับศึกษา performance แล้วก็องค์ประกอบต่างๆของปลาว่ามีองค์ประกอบยังไงสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ลองเข้าไปชมกันก่อนได้เลยครับ อยู่กันกับเบอร์แรกนะครับ เบอร์นี้ก็จะเป็นปลาสายพันธุ์ของ Galaxy Copper Nemo นะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นปลาที่ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าตะเกียบข้างขวาเนี่ยมันขาดนิดนึง แต่องค์ประกอบโดยรวมคือดีมากนะครับเรามาพร้อมกับตัวเมียที่สวดส่งค่อนข้างดีนะทุกคน ก็ลองดูนะครับ คือหางเปิดทั้งคู่เลยทุกคน แต่ว่าตัวผู้เนี่ยมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคุณผู้ชม มากันที่คู่ที่2นะเป็นปลาคอกเดียวกันก็เป็น Nemo Copper Galaxy นะครับคุณผู้ชมแหมชื่อยาวเหลือเกิน ก็สายนี้นะครับมาจากคอกเดียวกับตัวตะกี้เลยก็จะออกแบบเป็นเหลืองๆเนาะเป็นปลาที่ยังอายุไม่เยอะนะครับทุกคนก็ 3 เดือนครึ่งนะครับความยาวอยู่ประมาณ 1.2 1.3 นะครับก็เป็นปลาเซตเดียวกันคอกเดียวกันครับ มาที่ตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายของ Nemo Copper มุกทองนะครับคุณผู้ชม ก็จะเห็นได้ว่าเป็นสีส้มที่ออกมาเป็นเกล็ดเคลือบตามตัวเนี่ยเป็นสีแบบ ออกสะท้อนแสงเงาๆนะครับมาพร้อมกับตัวเมียที่ความยาว 1.2 1.3 ประมาณนี้เนาะ